คุณอาน้องคือจำได้ดีแต่ว่า
กบกับไก่ กบกับไก่ดูดิ กบกับไก่อะไรคะ
เปิดไฟลูกแล้วเปิดไฟนะแม่สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อันนี้นมมันโรงเรียนปวบออกมาอ๋อเออนี่เอาให้ยาย
แต่ยายยังเบิ่งยังขึ้นเบิ่งเรื่องหัวบางหัน
เอาให้ยายให้ยายดีๆนั่งลงไปหอมแก้มยายน้ำ
ขอบคุณค่ะเอ้ยยายยังเบิ่งยวงทั้งเบิ่งทั้งหัว เพื่อนให้เขาให้คือบ่รอดโดนในพ่อร้องในเงินหลายๆเนอะ
โอ้เอาเงินให้ยายแล้ววันนี้เอาเงินให้น้องนี่1,000อีกเนี่ยเอาน้อง
ปีนสวัสดีจ้า
มาแล้วลูกเร็ว
สวัสดีจ้าก่อนเออสวัสดีจ้า
เออเอาไปฝากยายไปก่อนเออแม่อีใส่ละแม่มาไป
อยู่ในห้องน้ำ
สวัสดีครับมาเนี่ยมาเนี่ยมาพลองอุ้มไปแล้วมาเนี่ยมาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย <laughs> อุ้มเนี่ยอุ้มเนี่ย
เจ้าของบอกกิน
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะป๊อบ
ให้3,000เลยบ่
<laughs> ไอ้3,000ตัวไอ้แม่น้ำเลยป๊อบจะได้พยายามที่เขาไปกอดน้ำเร็ว
แม่เอาผ้าได้พ่อ
เออกอดไปเขาไปกอด
แม่นี่นี่
ร้อยโป20 บาทวัน
แม่
ผู้ใดให้20
ไอ้โป
แล้วพ่อแว่นให้จักบาท
100
<laughs> เอ้ยให้ผู้ใดแน่เอามื้อนี้รายงานแน่ให้ผู้ใดแน่เร็ว
ให้ยายให้
ยาย
แล้วก็ให้แม่
ให้ยาย1,000แม่1,000น้องปิน1,000
น้องปินไปซื้อนม
แต่ที่เหลืออีก8,120 บาทพวกสิไปเข้าบัญชี บอกแม่ เหลืออีก8,100ของบอกแม่น100บอกแฝด20 บาท มือแรกให้1,000เอาเข้าบัญชีลูกเด้อหอมแจ่มยายก่อนอย่าอวยแม่ละไปเร็วๆไป เอาหนึ่งเร็วๆหอมแจ่มไปกวาดยาย
หาแล้วบอกแต่ว่าลืมยายแล้วเฮามันลืมเฮาแล้วเว้ากันอยู่
โอ้กวาดได้กวาดแม่หอมแก้มน้องหอมแก้มน้องลูกกวาดแม่แล้วไปกวาดแม่ยัง
พี่ปอเห็นเว้าอยู่
กวาดเร็วๆกวาดหอมแก้มหอมโอ้ยเร็ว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 
เขาไม่รักเขาบ่นั่นเนาะนั่นน่ะเนาะ
เอ้ยไปหักตัวไปลูกไป ไปเลยยาย